คนเขาไม่มาเลยอ่ะเขาหายไปเลยอ่ะ
ไหนอะมีเจ็ด
เฮ้ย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 เราไงล่ะเฮ้ยเราไงล่ะเฮ้ย
ไวไปป่ะ
ไม่ไม่ขอลาขอลาไม่เองเดี๋ยวเองเองทำเอง
ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเลยเขาดึงผม
เดี๋ยวนะสามนายกครับของผมมันเนี่ยของผมมันยังไม่เข้ามาหนึ่งคนน่ะนี่คือเราเล่นเจ็ดเต็มหรือว่าหรือว่าต้องรอครับ
อยู่นี่เดี๋ยวกูเปิดอะไรให้ฟังไอ้
อุ้ย
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวกูเปิดให้ฟัง
พี่โนสวัสดีครับ
วิน
ครับพี่โนพี่โนผมขอเบอร์พี่ใหม่ดิ
นาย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 
ไอ้ดอมไอ้ดอมไอ้โรส
คือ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 ผมมีคือผมมีมีเจ็ดอะครับ
ก็มาแล้วครับโอ้โหสวัสดีครับลุง
อะไรได้รถ
คือคือผมมีเจ็ดอะคือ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 ผมมีเจ็ดอะผมมีเจ็ดอะอีกคนนึงเขาไม่มาเลยอะเขาหายไปเลยอะ
ไหนอะมีเจ็ด
เฮ้ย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 เราไงล่ะเฮ้ยเราไงล่ะเฮ้ย
ไวไปป่ะ
ไม่ไม่ขอลาขอลาไม่เองเดี๋ยวเองเองทำเอง
มันจะไม่เสร็จเลยนะเพื่อน
ที่ล้นผมอย่าทำที่ล้น
กีฬากีฬาสีเว้ยกีฬาสีเว้ย
ยังไม่เสร็จเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูเยี่ยตีกันทึบไปเยี่ยดอมเฮ้ยมึงดูไอ้ตีดิมึงดูไอ้ตีดิ
เอาโดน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  โอ้ยโดน
แบบได้สวนไหม
ใช้สนับตีใช้สนับนะ
มีค้อนมีค้อน
โดน
ไอ้เหี้ยดอมเปิดได้ตีสัตว์ไอ้ดอมเปิดได้ตีอ่ะไอ้เหี้ย
เอื้อ
โดนคำบับอี
พี่เอกครับขอขอสกินได้ไหมครับยูมันบักครับ
หมอ หมออยู่ไหน
หรือเปล่า
หมอ
ไอ้โจชัวไปเอา
แก๊งหมออยู่ไหนไปช่วยคนหน่อยเร็วมีเรื่อง หมอ
ไหนหมอ
สัสดีสัสดีอยู่ไหน หมอ
หมาน่ารักมุ้ยดุ
เอกใครเป็นหมอบ้างเนี่ยไปช่วยคนหน่อยดิ
อะไรวะเนี่ย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแล้วก็กล้วยต้ม
เฮ้ยปิดเพลงนี้เฮียหมอช่วยด้วยช่วยช่วย
ไม่ปล่อยไม่พักเลย
เอ็กรีรีหลอดง่วงนอนให้ได้ไหมอ่ะผมไม่ได้นอนมา
ว่า
รีหลอดง่วงนอนได้ไหมอ่ะพี่ หกเจ็ดพี่หลอดง่วงนอน
เอ้เมื่อเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราชนะนี่ใช่ป่ะเราหกใช่ป่ะเราลุม
ใช่
โอ้ไม่จะ
ไม่หนึ่ง
ไม่จะ
สี่เจ็ดขอเลยครับ
รถดึงไหวรถดึงไหวรถ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงขอเราไม่ต้องเยอะกว่า ขอเรางานนี้เรางานนี้เรางานนี้งาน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 กีฬาสีด้วย
ไอ้ของจริงไอ้ของจริง
เป็นแต่พันเมตรีเป็นแต่พันเมตรีเป็นแต่พันเมตรีกันงานกีฬาสี
ของจริง
จับมือกันพี่อย่า
แกงนี้แกงนี้ไม่ของจริงแกงนี้ไม่ของจริงไม่
ไอ้เหี้ยโรนแม่งหกเจ็ดลุมหนึ่งไอ้เหี้ยเรา
เป็นแค่กีฬามันเป็นแค่กีฬา
เออเป็นแค่กีฬาเป็นแค่กีฬาลูกแพ้ลูกชนะลูกแพ้
อย่าใช้กำลังแก้ปัญหาครับพี่
โอเคครับพี่ชาย
เดี๋ยวนี้เฮียตีเป็นคนยังไงวะแบบเห็นใจเฮียอะไรไม่ได้เลยผมรู้สึกผมเบาลงแล้วนะผมเจอแบบว่าผมแบบไม่เปิดไม่อะไรนะไอ้เฮียตีแบบว่าไม่สนโลกแล้วตอนนี้กูไม่สนอะกูเปิดอย่างเดียวอะ
ดูดิ
กลายเป็นตัวเปิดพระนครไปแล้วอะ
เห็นไหม
เย้ยฟ้าท้าดิ
ได้กะเฮีย
เอามาวะไอ้หลอดเหลืองอะไรวะ
อันนี้ใครวะเนี่ย
เราเราเหลืองนอน
ไอ้โจเหรอ
กูกูว่าเราไปง้อสาวสักกลุ่มสักสี่สิบสี่
ไปดิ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 
กลุ่มไหนกลุ่มไหน
เฮ้ยเต๋ตะกี้ไอ้ดอมมันเปิดหน้ามึงเลยอะ
ก็มันล่วงมาห้าไม่เห็นเหรอ
ลุงลุงรีหลอดง่วงนอนให้ผมได้ไหมอ่ะ
มึงก็ไม่ขอแอดมินดิกูไม่รู้รีไง
โอเคครับดีครับดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้เจริญ
เฮ้ยลุงทอมเอาเงินมา
มึงแดกเหรอแดกลุงทอมอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยลุงทอมถามจริงมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยไอ้สัตว์
เลขหนึ่งลุงทอมเลขหนึ่ง
ฮะ
มีไม่เยอะครับไม่เยอะ
เอาดีๆเอาดีๆขออยากรู้อะอยากรู้อะมีเท่าไหร่
มีประมาณสามล้าน
คือ
ลุงทอมเลขหนึ่ง
คุณเราเอาเสียบอลบ้างไหม
ขอบคุณเสียครับวันนี้ก็เสียเกือบล้านเลย
ใช่หรอแต่มึงได้กูไปทีห้าแสนเลยนะ
ยูยู
กินนิ่มกินนิ่ม
โอเสียเยอะอยู่ครับลุงแม็กครับ
ทุกคน
เฮ้ยมันน้ำน้ำสองไม่หรอน้ำสองไม่หรอบาซ่า
ทอมรวยแล้วมั้งเนี่ยลุงทอม
วันนี้มีคู่อะไรน่าเล่นวันนี้มีคู่อะไรน่าเล่น
อุ้มพี่หน่อยครับน้อง
แมนยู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 กินเต็ม
เออไอ้เพื่อนเราเนี่ย
แมนยูกับอะไร
เอาเอาผ้ามาทำอะไรเนี่ยผ้าผ้ามาพกคอตาย
เฮ้ยน้องเอ็งอุ้มพี่หน่อยวะน้อง
ไม่ได้อุ้มไม่ได้
เอาอุ้มไม่ได้เหรอ
เอาเฮ้ยให้เกียรติข้าหน่อย
ใครมาอีกแล้ววะ
ไอ้เขียว
เขียว
เฮ้ยเรามีกี่คนเนี่ยมึงนับดิเรามีกี่คนเนี่ย
ไปไหนนะอยู่ตรงไหนกันเนี่ยไปยืนข้างๆอินเดกัน
สี่ห้าพี่โนหกไอจุกเจ็ดแล้วก็
ไอพิงค์อ่ะ
ไม่รับแล้วครับ
เอ่อมีพ่อบ้านอีกคนหนึ่งเขาแต่งตัวอยู่ลุงให้เขามาอยู่ไหม
มันกากอะดิกูเป็นแชมป์นะกูไม่ต้องการคนที่แบบว่าไอ้นี่นะกูต้องการเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะกูไม่ใช่กูมาปกป้องแชมป์นะ
ครับลุงโอเค
มึงคัดตัวเด็ดๆมาดิตีเฮียไม่เอาภาระ
ไอเด็ดล่ะ
เอาตัวเด็ดๆมา
เรามีอยู่เท่านี้จะไปเอาใครอ่ะ
หมู่ผมไปไหนหมดอ่ะ
เขากันกี่คน
แปด
มีเท่านี้เรามีเท่านี้
เราไม่พอด้วยซ้ำมึงเนี่ย
เราไม่บอกให้ขัดด้วย
คนขาดลุง
ไล่มาดงไอมาดีอะ
ถือว่า
และไอสมอะ
ผมอยู่นะ
ไอวอลแวร์ไงวอลแวร์ไงไอวอลแวร์น่าจะดีไอวอลแวร์เอาไอวอลแวร์มาหนึ่ง
รออยู่ไหน
สี่ห้าหกหกคน
อยู่ไหนลุงเรียกลุงเรียกเร็ว
ๆไอเซิร์กไอเซิร์กไอเด็กเขี้ย
เจอไม่ตื่นหรือเปล่า
เตือน
เฮ้ยลูกรักกอดกอย
เร็วมาบอกพระเจ้าแล้วพิมพ์เลขมา
พี่เอ็กเพิ่มหลอดนอนได้ปะเขาดิ้นกันหมดแล้ว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ขอบคุณครับ
เออไอ้บ๊อบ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 ก็มือดี
ไปบ้างไอ้หมูอ้วน
เฮ้ยมึงโทรหาไอ้บ๊อบดิไอ้บ๊อบอะไอ้บ๊อบอะ
เขาชักดิ้นชักงอเนี่ย
เราอยู่ทีมใคร
ไม่มี
อืมดีมากดีจริงมันมาเอา
อวาน
โทรหาพวกไอ้บ๊อบดิไอ้เติงไอ้เต๋ยอะเรามาปกป้องแคมป์ไอ้เหี้ย
แป๊บนะครับ บ๊อบไม่หลับครับ
เอาบ๊อบอยู่เอาวอลแวร์มาไอ้วอลแวร์มานี่ไปขอพระเจ้าเปลี่ยนชุด
สวัสดีครับลุง
เออ
พี่เอ็กขอเปลี่ยนชุดหน่อยครับ
เรามีเป็นน่ารักจัด
หรอครับหรอครับมีใครได้ยินเสียง
ใช่
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
นับได้กี่คนละ
ครับหรอครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเคครับ
หกหกคนเจ็ดวอลแวร์ อ้าวอีกคนหนึ่งใครวะอีกคนหนึ่งใครอะ
นาทีต้องเปลี่ยน
พี่โน พี่พี่โนปะ
เอาใคร
ไม่สมชายอีกคนนึงไงสมชายเขาเปลี่ยนชุดไปแล้ว
เอาสมชายมาแล้วเหรอ
เขาเปลี่ยนชุดรอแล้วนี่
เห็นอยู่อ่ะเห็นอยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่โทร
เปลี่ยนชุดได้ด้วย
โทษหน่อย
ดูอ่ะโทรมันเนี่ยโทรชวนมัน
โทรให้ละโทรให้ละโทรให้ละโทรให้อยู่อยู่ไหนครับ
นี่มาดี
อยู่ไหนครับ
อีกหนึ่ง
อยู่ไหนครับ
อืม
ลุงไม่ไม่เอาเรียกค่ะสมชายเนี่ยมาเลยเรียกอะไรใช้ดึง
โจไปนอนก่อนไหม
เหรอ
ลงไม่พัก
ไม่
มีหลายคนนี่ว่าดอง
สวยเอ๊ะแต่แต่สีวันนี้สีไปเยอะมากเลยว่ะสีไปเยอะมากเลยว่ะดูดีเต็มเลย
เยอะ
เฮ้ยแต่แต่เมืองนี้สาวเยอะเมืองนี้สาวเยอะจริงสาวเยอะจริงสาวเยอะจริงว่าไงน้อง
ใครอ่ะเขามาฟังเขามาฟังแผนเราหรือเปล่า
ไม่เรายังไม่ได้ประชุมแผนเลยยังไม่ได้ประชุมแผนเลยเราไม่ได้ประชุมแผนเลยเราเรายังไม่ได้บูมเลยยังไม่ได้บูม
หรือมึงเจ้าอ่ะให้เด็กฮะ
กลุ่มเราเปล่าเปล่าเปล่า
กูฟังไม่ได้เหรอ
รอได้เปล่า
ไม่เอานะใจเย็นครับ
ใจเย็นครับ
กีฬาสีได้กีฬาสีได้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยได้
ใช่ครับ
กูไม่รู้แพ้แต่กูรู้ว่าแค้นนี้ต้องชำระแค่นั้นเอง
โอ้โหเราทำอะไรรู้ไว้เราทำอะไรรู้ไว้เราทำอะไรรู้ไว้
ลุงใจเย็นด้วยลุง
กูแค่อยากฟัง
ถ้าถ้าไอ้ดอมไปไปทำอะไรก็มันไปคนเดียวเด้อพวกผมไม่เกี่ยว
จะไม่ทำอะไรเลยนะล่ะ
หัวโล้นมันผิดอะไรครับพี่
เอาพูดตอนนี้กูจะยืนกูจะยืน
ไม่ก็คือแบบว่าบอมกันเฉยๆครับบอมกันเฉยๆบอมกันระหว่างสีเฉย
ไอ้ดอมไอ้ดอมเอาแผนสี่สี่หนึ่งสี่นะที่เราคุยไว้สี่หนึ่งสี่
แผนแผนซีนะครับพี่ใช้หัวพี่ดอม
แผนของนี่ป่ะของของเป๊ปป่ะแผนของเป๊ปที่เจออานอนป่ะน่าน่าได้อยู่นะครับ
สี่สองแปดดีกว่าสี่สองแปด
เออแล้วก็เอาไอ้น้องอ่ะผมเขียวยืนห้อยหน้าไว้คนเดียวแล้วก็เอาก็หลังหลังสี่เลยรอโยนทีเดียวดีกว่ารอโยนดีกว่า
เอาสองสองสี่ดีครับพี่
มึงมึงเป็นโกนายดอม
เออกูเป็นโกให้
รอหัวมงบอล
นะ
เดี๋ยวผมเป็นธรรมการให้พี่
ได้ดีคือเขายิงไม่เข้านะแสงแบบทะแยงมาเลยทะแยงตามมาเลย
ฮะมึงเอาที่กูตั้งกูสีมึงจริงปะเนี่ยถามจริง
อ๋อสีเดียวกันสีเดียวกัน
โอเค
ว่าว่าเขาผมว่าเขาแค่เห็นหัวพี่ดอม
วิ่งเริ่มมาแล้วว่าว่าอุ่นแบบกูไม่ได้ feel นี่นะกูไม่ได้ feel เนี่ย feel นี่นานแล้วว่ะไอ้เหี้ยฟิกราสีอ่ะจริงๆเฮ้ยมึงดูนู่นดิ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 
โอเค
เยลเลแอดเติร์ดนะ
ไม่ได้ครึ่งสีเราครับพี่
ผมว่าเขาเห็นหัวพี่ดอมเขาก็แสบตาแล้วแหละ
ฮะน้องไม่อยากเรียกตัวสีน้องเออ
เอ้ยเขายืนรวมกันอ่ะไปไปไปรวมไหม
ไปไปเราไม่เขาจะเขาจะไม่เรียกนี่ใช่ปะ
เรารวมแล้วรวมแล้วรวมกันเอง
โอเคไปไป
ไอ้ดอมร้องเพลง
ไอ้ดอมดอมเรายืนนี่แหละไปไกล
ไอ้อยู่หน้าเลยไอ้ไอ้ไอ้อยู่หน้า
พี่เอ็กซ์ขอรถนอนนะครับ
ไอ้อยู่หน้าพี่นี่เอาเลย
นี่นี่เรามาแถวนี้ไป
เรียงเป็นแถวสี
ค่าตอบสามครับ
พี่ไว้อย่าแซงดิพี่ไว้อย่าแซงดิ
นำเบอร์เอ็กซ์ผมมาแบก
ฮัลโหล
ไอพี่
ยินแบบนี้
นำที่นำแถวเลยพี่
อ่าเดี๋ยวผมเองฮะ
ขอโทษนะขอแทรกหน่อย
คุณได้พลังงานจากพระเจ้า
พี่หลงพี่หลงพี่เน่พี่เน่กดกดกดพี่
สีใครมันเต็งสุดวะครับ
ปิ๊งกันแถวเลย
จัดแถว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 โอเค
สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
สีเทา
กูยืน
แล้วพวกเรายืดเส้นยืดสายหน่อย
อ่าหกทำไมเรามีหกไว้สัตว์ไอตี
ไปไหน
เดี๋ยว
เจนิดยังไม่มาเลยอ่ะลุง
พิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปแล้วครับลุงแต่บอกข้อความไปแล้วข้อความ
เจ็ดเองอีกคนนึงไอ้สม
โอเค
สมโทรอยู่ดิเดี๋ยวพี่ไปแทนก็ได้โทรหาแล้วนี่ไงครบแล้วนี่ไง
ไปจกยืน
ป๊าป๊า
ว่า
เรามาจากลุงอนุบาลหมีน้อยเหรอ
ใช่
เอาไหนเจ๊อะ
เขาโพสทวิตยังไงยังไม่มีใครมา
อะไรลุงก็มีพิธีเขาแหละ
ไอวิลเลียมคนมึงหาย
เฮ้ยสีสีพวกเราโคตรสดอ่ะ
เอ้ยไปย้อนปวดเยี่ยว
เห็นครับ
เห็น
ครับเห็น
เห็นคันเดียวนะคันเดียวนะ
โปงครับเนี่ย
คันเดียวนั่นแหละเห็นใช่ไหม
เห็นเห็น
เห็น
ครับเห็นสองคันเลยครับ
สีแดงแดงนะอะ
เอ้ยดอมมาหัวหลบหน่อยดิ
เออมันสะท้อนตา
เห็นโกคาร์ทไหม
ไอ้เหี้ยนี่หน้าตาเหมือนกูจริงว่ะไอ้สัส
ครับเห็นครับ
พี่ดอมใส่หมวกหน่อยพี่
เหมือนได้ส่งข้อความบอกหลิงเอาก็ได้ครับว่ามองไม่เห็นตัว ต้องตอบมอง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้เต๋
มันจะแคสว่ะน้องว่าลง
ไอ้โลนข้างๆนี้หน้าเหมือนกูมึงเอาคัตเตอร์กรีดหน้ามันดิ
ได้เลยไอ้นรก
เห็นคันนี้ไหม
เหมือนนายปะ
บอกไม่ฮะ
เบาเบา
ไม่ไม่กีฬาสีไหมกีฬากีฬากีฬาสีไหมกีฬาสีไหม
กีฬากีฬากีฬาพิเศษครับ
เออกีฬากีฬายาพิเศษใจเย็น
เปลี่ยนหน้าไหม
กีฬากีฬามันยาพิเศษกีฬากีฬามันยาพิเศษ
ทำไมอ่ะ
ใจเปลี่ยน
ใจเย็นครับพี่แต่อย่ายอม
ฝาขวดเบียร์ลีโอ
กูไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนมึงก็โดนดิ
เฮ้ยมาต่ออีกแล้วเฮ้ยมาต่ออีกแล้วเฮ้ยมาต่ออีกแล้วอ่ะเฮ้ยกูฟ้องกูฟ้องครูได้วะมาต่ออีกแล้วอ่ะ
ต่อยต่อยดอมคนเดียว
อยากตอนนั้นแก๊งอีกไหมลงหน้ามันเบี้ยวละ
เออดีว่าโอเคได้พี่
ไข่มันตดว่าเหม็นยิ่งหาย
อันนี้คือ
กินสามทางแล้ว
โอ้โหเกิน
เฮ้ยเหยียบมาหน่อย
เฮ้ยขามุย
คุยกับใครอ่ะ
ขามุย
ไม่พอเนี่ย
ขามุย
ขมุย
ผมเป็นเหี้ยเลยไม่รู้ว่าผมไอตลอดเลยปะ
แล้วหมอกวายไปไหนมานะ
ไม่รู้
มอคค่า
สงสารหมอวะ
ถ้าในกลุ่มเรามีใครหายไป
เข้าบ้านนะฝั่งตรงข้าม
ว่าขามุย
ใช่
แล้ว
หนึ่งสองสาม
น่าจะขามุยแล้วชั่วโมงนึงด้วยตอนนี้
โอ้โห
ไข่เจียวอะไรวะ
โอ้โหเอสมาเปล่า
ดีเลย
เฮ้ยใครกินไข่เจียวทอด
เออด้วย
แม่งเอากินมาทำไมวันนี้
ไข่มันเปลือกไข่วะน่ะเฮ้ย
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าไอ้มอคคามุยน่าจะไป
เอสเอ็มไม่ไม่ไม่มึงเลอได้แต่แต่กินได้ไหมเลอได้แต่จะกินเถอะขอขอละไอ้ดิง
เอากินมาทำไมว่าถามจริง
โอเคโอเค อยู่ดีได้เป็นรองหัวหน้าหมู่
เฮ้ย
เอฟบีไอเปิดรับ
อุ้ยใครคอบ้านวะ
ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ไม่ต้องเคาะไม่มีคนอยู่
ไม่ถ้าเคาะเคาะเคาะไม่เป็นไรหรอกถ้าเคาะแล้ว เอฟ บี ไอ เข้ามา
โทรหามันดิ
ไอ้นี่นาแคส
ไอ้เหี้ยแล้วไง
ถ้าหายไปก็แปลว่าตำรวจขโมยไปแล้วนะ
ใครนะ ดีจี
รอแป๊บนึงนะครับน่าคนมันน่าจะเยอะไปแล้วมันมีอาการแคส
ฮัลโหลมามามาที่เดิมที่เดิม
เที่ยคนเยอะชิบหาย
แค่แคสแค่แคสนั้นไป
หลบไปพิงไปเที่ยววะเนี่ยไอ้พิง
ไทเกอร์มาแล้ว
ให้ปะล่ะให้ก็ไป
แล้วเมย์ยิงได้แถว
ให้ตังค์มาให้ก็ไปแล้ว
คุณเลย
ไข่เจียวไข่เจียว
นี่แคสหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อให้โอ้โหบอกให้รอก่อนเดี๋ยวไปซื้อให้
อะไรต่อยทำไม
มันแคสครับ คนมันเยอะแล้วมันจัดจัดกีฬากีฬงกีฬาสียากครับ
คอมจะระเบิดแล้วครับ
เชือกดึงไว้นะครับ
ครบแล้วครบแล้ว
เป็นเลยตกอ่ะ
ไม่ต้องขอใคร
เกือบ frame rate frame rate ไม่ตกเยอะหรอกครับเหลือสามสิบเลย
เหลือเหลือประมาณยี่สิบห้าครับ
ไอเหลี่ยมเคาะจังเลยชิบหาย
ถ้ามึงเคาะอีกทีนะกูจะเอาสนับกูไปเคาะหัวมึง
เอาเลยมึงรอเคาะดิมึงรอใครใครเคาะมึงรอเคาะดิ
แม่เรียกไปซื้อปลาแล้วคนเคาะ
เอไอดอมขอดีดอม
ไม่ได้เคาะไอ้สัส
ใครเคาะหัวพี่ดอมวะ
ไอ้น้อง
ไม่ไม่เป็นเป็นที่ฝั่งเราไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย
เอาไปไหนอ่ะ
หายไปหนึ่งแคสมั้ง
แกเหรอ
สงสัย
อืมคนมันเยอะไปจัดกิจกรรมยากจัดนะ
แคสแล้วล่ะ
เอสี่ป่ะ
แต่อยู่ในนี้ก็ไม่ถึงร้อยคนนะถึงไหมทุกคนแปดแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ฮะใครพูดอะไรวะ
สิบหกคูณแปดร้อยร้อยยี่สิบแปดคนเองอยู่ตรงเนี้ย <coughs> ไม่ถึงด้วย
รอให้มันโหลดเลย
ประมาณร้อยร้อยสี่สิบกว่า
พี่สีขาวพี่สีขาว
ประมาณร้อยสี่สิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ต้องรอแป๊บหนึ่งมั้งถึงจะขึ้น
ใครใครคลิปให้ผม
พี่เขียนน้องบอกว่าดีจีอ่ะหัวพี่ฟูฟูหน่อยอ่ะเหมือนบรอกโคลี่อ่ะ
เอาเฮ้ย
ตัวตีลังกา
เท่าไหร่นะฮะเท่าไหร่
นี่แหละกูนะกูจะใครล่ะ
เอาคลิปไปที่ผู้ชายอีกแล้วไอโยวากิ
เอาพี่ไปเปลี่ยนทรงผมมา
ครับผม
หน้ายังอืด
ฮะงูอะไรนะ
ไม้ปีคนรอเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อครับผมขอบคุณครับมึงเท่มากไอ้สัตว์ฮะฮะฮะ
ว่าว่ายังไงเมื่อกี้
พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยหนู
ปากปากเขา
แถวที่ที่ของเราไม่เป็นแถวเลย
จูนะ
โอ้โห
ไม่ต้องต่อหมอ
มึงบับยังไงของมึงวะโอ้โหที่ว่าอู้เนี่ยเท่มากฮะ
แม่งคุณนึกว่าไอ้นี่ไปละ
เกิดว่าเต้นอยู่บ่ได้เกิดว่ามึงรออะสาวจะมองอะ
ธรรมดาครับ
แต่ก็
ไอสองมึงปรับวงนี้พูดมากรำคาญ
กูเปิด normal นะ
น้ำหม้อคุยอะไร
โอ้ยโอ้ยมึงก็พูดแรงโพดโอ้บางทีอะโอ้เอาวิเบอร์ได้ไหมครับ
ใครเขาก้มหาเรียนอยู่ข้างหลังวะ
ครับ
ไหน ข้างหลังเราดิเห็นปะ
ระเบิด
วัสสุวัสสุ
เราไปลองหัวหน้าโม
มันไม่ใช่แม่กูใครพูดอะไรวะ
วัสสุหาเจอหรือเปล่า
โอ้โห
ไปแล้วเมื่อไหร่จะได้เล่น
ได้ยินได้ยินเพื่อนดูอ๋อ
ของเราใครมันขับมือออกไปวะ
ทูอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้จัดมาเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
อ้าวแล้วใครวะ
<laughs>
ไหนไหนอ่ะ
นี่ไงยืนยกมืออยู่เนี่ย
ยืดเท่มากมั้ง
ได้เหรอ
พี่ไทยพี่ไทย
ไม่เห็นเออ
สกิดไงสกิดสกิด
ไม่เห็นไม่ไม่ไม่เห็นอัครเดชจริงๆ
ใช่ไม่เหรอ
เออรีตมอเลย
กระโดดกระโดด
ลองกระโดดดิ แต่แต่พี่ไม่เห็นเอง
พี่บอลนี่
อ่ะจะพร้อมยังพร้อมนะ
นะฮะ เอ็กอยู่ไหน
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว สีส้มได้ยินไหม
ดินค่ะ
สีส้มอ่ะนะทีมหมอนะ ทีมหมอได้ยินไหมครับ ทีมหมอ สีส้มไม่ได้ยินเหรอ
ไหนอะ
สีส้มไม่ได้ยินเหรอ ขยับไปข้างไปขยับไปทางนู้นหน่อย ให้ได้ยินนะให้ได้ยินนะ สีเทาได้ยินไหม สีเทา
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับ แต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นตัวสอง
เห็นตัวพี่
เปลี่ยนชุดมาเลยเปลี่ยนชุดมาเลยสองสามเจ็ด
ด้วย
ไม่เห็นตัวเพื่อนทำไง
ใช่เสื้อเสื้อเสื้อสองสามเจ็ด สีสีชมพูอ่ะ
มาแล้วหนึ่ง
โอเคโอเคแล้วเราบอกเลขให้เขาดึงมาเลย
เหยียบมานี่เหยียบมานี่
เดี๋ยว คนเดี๋ยวคนกระจายกันเดี๋ยวมันก็
เหยียบมาทางซ้ายเหยียบมาทางซ้าย
อ่าตั้งแต่ตั้งแต่สีเขียวตัดไปฝั่งนู้นให้หน่อยฮะตัดไปฝั่งนู้นให้หน่อยฝั่งตรงข้ามอ่ะ สีเขียวอ่ะสีเขียวไปให้หน่อย สีเขียว
มอลลี่
ไปฝั่งนู้นให้หน่อยมาฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อุ้ย เดินมาแล้ว
มาใกล้มาใกล้ๆหน่อยจะได้ยิน
อะไรผมไม่ได้ว่าอะไรเลย
ทีละแปดคน
ใครอะ
โดโซโดโซโดโซดูมัมมี่หน่อยโดโซ
เท่มาก
ลาวแชทเหรอ
ไปไปรวมฝั่งนู้นหน่อย
นี่ไงเห็นป่ะ
ติดตรงนี้หน่อย
เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเนาะ ไม่เป็นไรครับ รวมไว้หน่อย
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
คนมันน่าจะเยอะเกินแหละ
นี่แหละสาเหตุที่เซิร์ฟเยอะและจัดกิจกรรมยากครับ หมายถึงแบบสล็อตเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย
เห็นป่ะ
มันเลยจัดกิจกรรมยากครับ
เห็น
ยากจัด
มีอยู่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 
เวลาคนมารวมกันอะ
เฮ้ยเอ็งเอ็งให้เกียรติสร้อยที่คอข้าหน่อยเฮ้ย เอาเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
คำศัพท์เสียข้าไม่ถือสา
ไทเกอร์ไทเกอร์
ว่าไงเพื่อนว่าไง
ไทเกอร์
ว่าไงครับ
ใช้อีโมไว้เผื่อ cast
ฮะ
กดอีโมอะไรก็ได้ไว้เดี๋ยวมัน cast
อ๋ออ๋อไม่ไม่ cast หรอกไม่ cast หรอก
มันไม่เห็นจริง
เสียงโคตรดังเลยฝั่ง
เดี๋ยวแยกกันเดี๋ยวก็เห็นครับ เดี๋ยวรอฟังเลย น่าจะมาเยอะแล้ว โอเคนะ ได้ยินหมดทุกคนแล้วนะ ได้ยินปะได้ยินนะ เดี๋ยวรีบพูดเลยแล้วกันครับเพราะคนมันเยอะ มันค่อนข้างจัดยาก มันต้องจัดแบบเป็นกลุ่มมากกว่าอะไรเงี้ย
ไอ้น่านน่านฟังก่อน
อ่าเลน
อ่ะละวันเริ่มแบบ
ใครอะวะสัว
มองหน้ากันละ
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะอันนี้ได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยิน
เดี๋ยวกิจกรรมแรกให้ warm ก่อนนะครับ warm วิ่งก่อน ไม่ต้องอุ้มกันนะ ไปตัวใครตัวมัน
ดีจริง
ใช้ท่าวิ่งเดิมนะครับ ห้ามกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบ หรือยาชูกำลังทั้งหลาย
มายังเสร็จยัง
ใช้ท่าวิ่งแบบว่าคลาสสิกนะครับ
โพสทวิตให้เขาดึงเลย
ห้ามโกงนั่นแหละ วิ่งไปทางนี้นะครับ ไปทางเข้าเมือง จะมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งสะพานแรกเลย
อะไร
มันจะมีรถให้ทุกคนคือจะให้แค่สี่ละคัน คันหนึ่งต้องอุ้มกันไปนะครับ แต่ต้องอุ้มตอนแค่ถึงรถนะ ถึงสะพานนะถึงอุ้มได้นะครับ วางแผนกันดีๆนะจะมีรถให้คันหนึ่งแล้วก็ขับรถคันนั้นนะครับ ขึ้นเขาโคเคน
สะพานขวา
ที่สูงที่สุดให้หน่อย ตรงนี้จะนับคะแนนก่อนหนึ่งชุดครับ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมที่สองเริ่มต่อจากเขาโคเคนลงไปครับ ได้ยินหมดไหมงงตรงไหนไหม
ได้ยินค่ะ
ขวาขวา
วิ่งไปทางไหนนะซ้ายหรือขวา
ขวา
วิ่งไปทางนี้ครับ เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
โอเคโอเคซ้ายใช่ไหม
ใช่จะมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งถ้าถ้าอาติก็อยู่ขวาอาติ
อ้าว
ถ้าอยู่ขวาอาติดิ
ขวาเหรอ
ใช่ตีลิงครับตีลิงสะพาน
อ๋อตีลิงนู้นนะอ๋อโอเค
ใช่ คือจะมีรถจอดอยู่ที่สะพาน คือจะมีแค่สี่ละคันนะ ห้ามเกินนี้นะ ถ้าใครเพื่อนต้องอุ้มไปนั่นแหละ โอเคนะ
โอเคโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวแยกจากงานเดี๋ยวคงจะเห็นกันแล้วล่ะแป๊บหนึ่งอะ
เข่าเข่าเข่า
เดี๋ยวต้องวิ่งไปทางนู้นใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว
เข่าดุดลมอ่ะ
ถ้าจะเติมน้ำมันก็สามารถเติมก่อนได้
อาติครับ ดึงเลขสิบห้าให้ผมหน่อย
ถ้าไม่เติม อยากออกตัวก่อนก็ออก
ดุดลม
โอเคนะครับ
ผมมีถังนะ
แล้วขึ้นเขาโคเคนโดยทางไหนก็ได้ ขึ้นให้สูงที่สุด
ไม่มาเหรอ
ใคร
มาแล้ว
ใครถึงป้ายก่อน ก็ได้คะแนนตามนั้นครับ
ไปบอกไปบอกโมเลน
เอาแค่อันดับหนึ่งถึงสามนะครับ ที่ได้คะแนนเยอะนอกนั้นก็คือจะได้ แต่ว่าจะได้แค่ติดตัว เพื่อเอาไว้เกมสองเกมสามจะได้แบบว่าสูสีได้หรือกลับมาชนะได้ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับพร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ขอให้ตั้งแถว ตั้งแถวหน้ากระดาน
ไปซื้อน้ำมันก่อนไปซื้อน้ำมันไปซื้อน้ำมันไปซื้อน้ำมันด้านหลังไปซื้อน้ำมันด้านหลัง
ซื้อถังก่อนเดี๋ยวกูมากูมาโหว่าไงครับสุดหล่อว่าไงครับ
ถ้ารถกอล์ฟขึ้นเขาโอเคนี่กูล้อกากเลยนะไอ้สัตว์
ทำไมเรามัน
นี่คือวิ่งเดี่ยวนะครับ
กระตุกจังเลย
ให้ใช้ท่าปกตินะครับ
ไปเลย
ใครขับมาพี่
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ลูกชุบ
ตั้งแถวดีๆตั้งแถวดี
หนูแดงหนูแดงอุ้มฟางนะโอเคไหม
แถวครับแถวตามสีเลยครับ
ผู้ชายอุ้มหญิง
ได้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 
ทีมเราให้พี่
สีดำอ่ะสีดำอ่ะสีดำ
ต้องจืดวิ่งเดี่ยวได้ป่ะ
กำหนดเลยใครจะอุ้มใคร
เจ๊
กระเถิบกระเถิบมาให้แถวตรงกันหน่อยครับ
Yeah, yeah, I've been running and running to keep it a hundred. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all on myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed.